น่าจะเป็นการ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ผู้ว่า
มาพบกัน
ผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมากับท่านในสถานการณ์นี้
เจอกันมื้อนี้อยู่ในชุดทำงาน
คือ
มาทำงานมื้อนี้วันที่16
สังคมที่
เมษายน
ครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจประเทศชาติต้องขับเคลื่อน
วันที่16เมษายนบ่มีคนนะ
มาตรการที่ท่านผู้ว่าบอกครับมาตรการทุกอย่างสำคัญ
เนี่ยโรคโควิดเงียบ
นะครับคืออาจจะเราไม่สามารถ
เงียบบ่มีคนที่มาให้เฮานวดดอก
ก็จะว่ากันแต่ว่า
หาลูกค้าสิมานวดก็บ่มี
เราว่า
นั่ง เล่นเฟซเล่นไลน์
เราก็เดินปรับขานิดนึง
เล่น YouTube อัด
นะครับ
YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยอยู่ในชุดทำงานอยู่หม้องทำงานนั่งท่า
แต่ว่าในสถานที่ ก็ลงนะครับ
ให้
ถ้าเกิดว่ายังติดต่อท่านผู้ชมไม่ได้
ลูกค้ามา
ผู้ว่าที่เชียงใหม่ได้นะครับ
เฮาก็ได้ขึ้นเฮาก็ได้เงิน ลูกค้าบ่มาเฮาก็บ่ได้เงินพี่น้อง
ก็
มื้อนี้เข้างานบ่ายเข้างานเที่ยง เข้างานเที่ยง
ในสายจากทาง
ก็
นครราชสีมานะท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ พี่หนุ่มครับ
บ่ได้ไปไส
โคราชนี่ถือว่าเป็น พื้นที่
ตื่นมาก็ปฏิบัติสามีแล้วก็มา พญเวศอยู่บ้าน
23 คนรวมแล้วเป็น195 คนครับพี่หนุ่ม
มาทำงานเช้า ภารกิจตื่นมาก็ ดูแลสามี
คลัสเตอร์หลักๆ
มาทำงาน ได้งาน
คลัสเตอร์
มื้อละรอบได้5ได้10ก็ยังไคแต่ว่า มื้อนี้คือเงียบแท้มื้อนี้บ่ายโมง มื้อนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว
ชาวต่างชาติครับ
บ่ทันได้ลูกค้าอยู่
มีป่วย
บ่ายโมง2โมง
แล้วตอนนี้เราก็ตรวจผู้ที่เกี่ยวข้อง
บ่ทันเบิ่งเวลาอยู่พี่น้อง
700 รายไปแล้วนะตอนนี้ก็
ฝาก กดติดตาม ให้แม่อำพรพันอึดแหน่เด้อจ้าเพราะว่า คนกดติดตามน้อย แต่ว่าก็พยายามเฮ็ด คลิปออกมาเรื่อยๆ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้แม่อำพรพันอึดแหน่เด้อจ้าเป็นหยังจั่งว่าเป็นช่องแม่อำพรพันอึด
ดำเนินการตามมาตรการจากศบค
ป่วยดู
บริการ
ตั้งแต่พ.ศ.
ไม่มีการ
47 48 49 49มาตลอด จริงๆแล้วเป็นคนป่วยดูอยู่แล้วแต่ว่า48 49มานี่เข้าหาหมอเดือนละครั้งสองครั้ง จนกระทั่งปี63ได้ผ่าตัดต่อมทอนซิล แล้วก็มาดีขึ้น นี่มาดีขึ้นแต่ว่าหั้นอาการในคอมันก็ยังบ่ทันได้ บ่ดีแต่ว่ากินได้บ่คือสมัยแต่กี้สมัยแต่กี้กินบ่ได้จ้า กินข้าวกับน้ำพริกผักลวกจั่งซี้กินบ่ได้ ซุมื้อกินบ่ได้แหน่เพราะว่าแข้วเราบ่มี ว่าสิไปใส่แข้วปลอมก็จั่งซี้ล่ะโควิด เพราะหยังเนี่ยแข้วที่เฮ็ดมาน่ะ มัน หัก มันติดโควิดพอดีเลยนี่2 ปีแล้วบ่ได้ใส่แข้ว อายบ่บ่อายดอกพี่น้องมันเป็นธรรมชาติเนาะ บ่มีเงินนำล่ะ งานก็เฮ็ดพอได้กินพอได้ซื้อ อยู่ซื้อกิน พอได้ดำรงชีพไปมื้อมื้อหนึ่ง ทรงผมมื้อนี้เฮ็ด มนต์พ่อชายเด้อจ้ะบ่แม่นทอมเด้อ คือว่าเจ้าของเฒ่าแล้ว ยอมรับว่าเฒ่า แต่ว่าหั้น สิมา อั่น เฮ็ดทรงผมดูนี่มันมัดผมมันมัดแล้วมันปวดหัวนี่เห็นไหม ก็เฮ็ดลงมา เฮ็ดลงมา ดั้งขึ้น ฝากกดติดตามให้แม่อำพรพันธุ์อึดเด้อจ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้แม่อำพรพันธุ์อึดแหน่ชีวิตแต่ละมื้อ
คุณกิฟ 085ระบุค่ะ คุณกิฟ085ระบุค่ะ คุณกิฟระบุค่ะ คุณ2011ทำงานค่ะ คุณ2ทำงานค่ะ คุณโอเคนะคะ
โดนๆก็บ่เอิ้นเทื่อหนึ่งอะพี่น้อง นี่แหละเป็นที่ทำงาน ที่ทำงานเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเดี๋ยวก็มีหมอขึ้น
ผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยนะฮะผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมานะครับอีกหนึ่งจังหวัดที่ยังไม่ได้คุยกันนะฮะคือทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวขออนุญาตคุยในโซเชียลนะครับแล้วก็จังหวัดนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีตัวเลขคนติดเยอะเช่นกัน
จะเบิ่งเพิ่นได้ขึ้นไปเด้อพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะฮะในมุมของราชการด้วยแล้วก็สถานการณ์ด้วยนะครับในรายการทีวีขอจบตรงนี้ก่อนนะครับพบกับผู้บริหารของรายการครับ นิดหนึ่งครับ
เที่ยวพี่น้องแล้วก็มีหมอขึ้นไปทำงานทำงานเราก็ได้ค่าแรง ลงมาคันเราบ่ได้เฮ็ดเราก็บ่ได้เงินล่ะพี่น้อง อยู่ งาน มันสบายแต่เงินมันก็บ่ดีคือจั่งอั่นเราทำงานเป็นเงินเดือนเนาะเงินเดือนเราก็มี สแตนด์บายแต่นี่เราบ่มีเงินสแตนด์บายเราบ่มีเงินเดือนเราบ่มีเงิน ประกันรายได้เรามีแต่เงินค่าแรง ที่เขาให้เราเท่านั้น ก็บ่ได้ มีเงินเดือนเงินดาวคือเพิ่นดอกพี่น้องเฮ็ดงานก็จั่งสิได้เงิน ก็มานั่งเฝ้า พอ คันมีลูกค้ามาเราก็ได้ขึ้นถึงคิวเราก็ได้ขึ้น ก็ เข้าแล้วก็บ่อยากออกอะพี่น้องมัน จักสิออกไปไสบ้านเราก็อยู่อั่นมันบ่ไกลดอกไปกลับเรา16 กิโลเท่านั้นล่ะ แต่ว่าหั้น ต้องนั่งท่าลูกค้า ซี้ล่ะพี่น้อง หากินบ่คืออยู่บ้านเราเดะอยู่บ้านเรายังอยู่บ้านนอกเรายังพอได้กินได้อยู่ ปลูกผักปลูกหญ้า แต่คิดว่าสิไปอยู่บ้านนอกคือเขาก็คือสิอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องมันจากมาตั้ง40กว่าปีแล้วบ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดนา40กว่าปี สงกรานต์ปีนี้บ่ได้กลับ บ่ได้กลับบ้านตั้งแต่ แม่เสียเดือนมิถุนากรกฎา ก็ได้กลับบ้านไปเผา น้อง แล้วก็บ่ได้เมือเลยหมอเพิ่นขึ้นแล้ว หมอเพิ่นขึ้นไปแล้วเพิ่นสิขึ้นไปนี่ ที่เขาเอิ้นว่าหั้นเขาขึ้นไปแล้วพี่น้อง แล้วก็ได้ลงมา เขาก็สิลงมา เขาไปส่องกระจกก่อน นี่คือการเป็นอยู่ของหมออยู่นี่ ลงมาก็หมดเหื่อหมดแรงก็มานั่งกิน ว่ามันใช้แรงนะนวดมันใช้แรง หมอบ่หลายดอกพี่น้องเพราะสงกรานต์ เขาพากันกลับบ้านผู้ใดกลับก็กลับยาวแล้วเพราะว่า มาตรการของเพิ่น คนไปยาวก็บ่ให้อยากให้กลับเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์มันโควิดมันระบาดเนาะ ก็ช่วยกัน ก็บ่อยากหยุดทางนี้ก็บ่อยากหยุดเว้นแต่ว่าถ้าหยุดพาผัวไปโรงบาล มาได้ห้าได้สิบช่วยกันแต่ละมื้อพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน สถานการณ์แบบนี้ก็สิหาลูกค้าไสมาเนาะนะพี่น้องเนาะ ว่า คือ คันว่าสิไปเฮ็ดงานอย่างอื่นตอนนี้มันไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องอายุเราก็หลายแล้วก็อยู่ไปจั่งซี้ล่ะ ก็ มาเฮ็ดอั่น YouTube พอเฮ็ด YouTube นี่มันดีอย่างหนึ่งเพราะเราอัดวิดีโอเราก็ลง YouTube ไว้คันเราเอาใส่พวกซิมพวกหยังจั่งซี้มันก็หายนะพี่น้อง ก็พอได้เบิ่ง พอได้นั่นก็ดีคือกัน อันนี้คือเก็บรูป เก็บรูป เก็บวิดีโอที่เฮาเฮ็ดมา แต่กี้บ่คิดสิเฮ็ดเนาะ คิด มีแต่เก็บ เก็บ เก็บ เก็บแล้วมันหายพี่น้อง เก็บรูปแบบนี้ก็ดีเด้พี่น้อง บ่ได้ถิ่ม เฮาเปิดเข้าไปเฮาก็เห็นเลยจั่งซี้นะ มันก็ดีอย่างหนึ่ง อยากเห็นไผก็ได้เห็นนะพี่น้อง ก็ซอยฝากพี่น้องติดตามชีวิตคุณแม่อำพรพันธุ์อึด ก็เคยเล่าเรื่องว่าเป็นหยังจั่งได้มาเป็นจั่งซี้ ได้มาอยู่ที่นี่ เล่าค้างไว้ตั้งแต่เปิดคลิปใหม่ๆ เปิดยูทูบใหม่ๆ แต่ว่าชีวิตมันหันเหมา โอ้ย ผู้ใดมักก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย เป็นสาวย้านได้เลี้ยงแม่ผัว ชาวไร่ชาวนา เฮ็ดนาหลายจนขี้คร้าน เฮ็ดนาหลายมันเมื่อยนะ มันร้อน ปรารถนาว่า โอ้ย ได้ผัวกรุงเทพฯ ซะก็ไคเนาะ เฮ็ดการเฮ็ดงานกินอย่างเดียว บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่น ไว้อย่างใจนึกว่า ได้มาก็ผัวเฒ่าพี่น้องเอ้ย ได้ผัวเฒ่า บ่ว่าสิอยู่โดนดอก คิดไว้ในใจว่าความฮักพ่อฮักแม่เนาะพี่น้องเนาะ จะเว้าสู่ฟัง ความฮักพ่อฮักแม่ เป็นหยังจั่งใดจั่งซี้ บ่ได้มักดอก ฮักพ่อฮักแม่เพิ่นก็บ่ได้บังคับดอกว่าให้เอาผัวเฒ่า พ่อแม่ลาวทุกข์หลาย เวลาเจ็บป่วยเนาะ คันมี 30 บาทซุมื้อนี้คือสิบ่เอาผัวดอกพี่น้อง พ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยมาหาเงินทองก็บ่มี ได้ผัวคนกรุงเทพฯ คือสิได้พึ่งพาอาศัยลูกว่า เพิ่นว่า ถ้าผู้ใดเอาตอนนี้กูก็เอาหมดละ คันแม่นคนกรุงเทพฯ ว่าซั่นว่า ได้อย่างใจนึกพี่น้อง ได้มาก็บ่ได้มักดอก กะว่าสิบ่ได้หลอกเขาเด้ ให้เขาแต่ง ก็แต่งมาแล้วก็กะว่าอยู่ให้มันคุ้มเงินเขาแล้วก็สิหนี พี่น้องเอ้ย อยู่ไปอยู่มาก็รู้โตนเขา หนึ่ง อ่านหนังสือก็บ่ออก ผัวน่ะ เฒ่าก็เฒ่า อ่านหนังสือบ่ออก เฮ็ดงานหยังก็บ่เป็น ก็เลยคิดว่ามีลูกให้มันจักคน หาเฮามีผัวใหม่ มันก็สิได้สบาย ลูกมันก็สิได้เลี้ยงมัน มันบ่แม่นเด้พี่น้อง บัดได้ลูกมาแล้ว ลูกตกออกจากท้องมับ โอ้ย แนมเบิ่งผัวบ่มีปัญญาสิหาเลี้ยงลูกดอก สลึงหนึ่งมันก็หาบ่ได้ บ่รู้จักไปไส มันเฒ่า เลยว่าเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ก่อน ให้มันได้ทำการทำงานเลี้ยงพ่อมันได้จั่งสิหนีพะนะ คิดว่า ลูกเข้ามหาลัยปุ๊บ มันพิการ เฮาเลี้ยงปั๊บ พี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะ เลยได้เลี้ยงจนป่านนี้ล่ะพี่น้อง ชีวิต เลี้ยงจนว่า ที่เลี้ยงบ่ไหวให้มันตายไปข้างหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ตายแล้วก็แล้วดอก หมอดูก็จะมันดูแม่น สิเว้าสู่ฟังน้อยๆตอนน้อยๆอายุ10 ขวบพี่น้อง พระธุดงค์เพิ่นมาธุดงค์ อยู่ร้อยเอ็ดเนาะบ้านข่อยอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องข่อยทั้งหมด7 คนข่อยเป็นคนที่ห้า พระธุดงค์องค์นั้นเพิ่นมาปักกลด อยู่บ้าน เพิ่นมาปักกลดแล้วเพิ่นเลยดูว่า อัน โยมเพิ่นว่า3 มื้อแล้วเพิ่นก็สิไปแล้ว พ่อกับแม่ก็เลย ถวายข้าวน้ำทุกมื้อ บัดมื้อเพิ่นสิไปเพิ่นก็เลยดูหมอให้โอ้ยโยมพ่อโยมแม่นี่แกมันดีเนาะมันเป็นหน้าฝนพอดีพี่น้อง โยมพ่อโยมแม่แกมันใจดีเนาะโยมแม่ก็ใจดีโยมพ่อก็ใจดี แต่ว่าโยมพ่อน่ะอายุสั้นเหลือหาย52ก็ตายแล้วว่าซั่น แม่ก็เลยว่า โอ้ย คือว่าจั่งซั้น คันบวชให้ จัก100 องค์เนี่ย สิแก้ได้บ่ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็นั่งสมาธิไป นั่งหลับไปจักพักเพิ่นก็เอาน้ำเอาข้าวสารใส่กระบอกเนาะพี่น้อง เฮาเขย่าเขย่าให้ข้าวสารเต็มกระบอกนะบ่ให้มันลงให้เต็มเลย พอเต็มแล้วสักพักเพิ่นลืมตามา เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นข้าวสารเด้อคันข้าวสารบ่ยุบก็คือบ่ตายคันข้าวสารยุบก็คือตาย บาดนี้ เฮาเขย่าข้าวสารจนแน่นเลยบ่มีลงเลยนั่น บาดนี้เพิ่นเลย ลืมตาขึ้นมา มาเบิ่งข้าวสารกันเพิ่นก็เลยเบิ่งข้าวสารข้าวสารมันยุบลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่นเลยว่า บ่ได้ดอกโยมเพิ่นว่าขอได้แค่2 ปี54ตาย เพิ่นบอกฮอดมื้อตายวันที่10 พฤษภา 2532เพิ่นสิมาเอา มื้อนั้นแล้วเพิ่นสิมาเอาเพิ่นบอกตรงๆจั่งซี้เลยพี่น้อง นี่ก็เฝ้าระวังมาว่า พ่อกับแม่อายุสั้นเข้าไปทุกมื้อ ก็เลยเราก็คิดนำแม่เนาะแม่ก็แฮ่งขี้โรค ก็เลย เพิ่นก็เลยเบิ่งให้แม่อีก แม่น่ะอายุยืนหลายอายุยืนเด้อแม่น่ะ อาจสิได้เพิ่ง ลูก สิได้อาศัยกินนำลูก สิได้เพิ่งลูกผู้ คนที่ห้า ลูกคนที่ห้าสิได้ผัวแก่เด้เพิ่นว่า เพิ่นก็เอิ้นมาเบิ่งอีนางว่าซั่น มาเบิ่งกันหน้าอีใดสิได้ผัวแก่ว่าซั่นเอิ้นมาเบิ่งข้อย10 ขวบหนึ่ง โอ้ย อีหล่าเอ้ย ได้ผัวเฒ่า ผัวเฒ่าเป็นคนไกล อยู่ไกล เพิ่นก็บ่บอกวาสนาเฮาดีเด้ ดีหรือบ่ดีเพิ่นก็บ่บอก เพิ่นว่า โอ้ย สิได้ผัวเฒ่าเด้อ เพิ่นว่า สิได้แต่งงานอายุ 21 ผัวก็ผัวเฒ่าผิวดำ เพิ่นว่า สิได้คนผิวดำ เฒ่าพร้อม รุ่นพ่อพุ้นละ เพิ่นว่า บาดนี้ ได้ลูกก็ได้ลูกผู้ชาย เลี้ยงให้ดีเด้อ ลูกผู้ชายน่ะ เพิ่นว่า อนาคตเขาสิพาร่ำพารวย เขาสิเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศพุ้นเด้ ว่าซั่น พี่น้องที่เพิ่นเบิ่งมานี่ เพิ่นบ่บอกเฮาว่า โอ้ เจ้า ซั่วเจ้าสิลูกสิพาร่ำพารวย เจ้าก็ลำบากเติบเด้อ เพิ่นก็บ่ว่าเด้ เพิ่นว่าเลี้ยงให้ดีเด้อ เท่านั้นล่ะ เฮาก็บ่ถามหยังหลายเนาะ เฮาเป็นเด็กน้อย เฮาก็บ่ใคร่สนใจเรื่องลูกมดลูกหมอเท่าใดเนาะ เฮาก็เด็กน้อยเนาะ ก็จำมาตลอด บัดนั้นมา สังเกตมาแม่นหมด อายุ 21 ได้แต่งงาน ผัวกับผู้ดำเฒ่าอีกต่างหาก ได้ลูกก็ได้ลูกผู้ชาย พ่อก็มาเสียปี 32 ดี แล้วก็ลูกก็มาเกิดปี 32 พอพ่อเสียได้เดือนกว่าๆ ลูกก็มาเกิด ก็เป็นพ่อชาย ซุมื้อนี้บ่มีหยัง ลำบาก ทำมาหากินเลี้ยงลูก ให้ผัวเลี้ยงลูก ผัวเฒ่าเลี้ยงลูก เจ้าของก็มาหากิน ทำงาน ไปทำงานโรงงานก็สองสามโรง ก็อยู่บ่ได้ เพิ่นว่าหมอนวด หมอนวดว่าซั่น พี่น้อง เกิดมาเป็น ก่อนสิมาเป็นหมอนวด เจ้าของย่างบ่ได้ก็เป็นมาแล้ว แขนลุก แขน ให้ว่ามืองอจั่งซี้ก็งอมาแล้ว หายพี่น้อง นวดเอง ย่างก็ย่างบ่ได้ก็มาแล้ว หลังลุกบ่ได้ นอนติดที่นอนก็เป็นมาแล้ว ก็ได้มาเป็นหมอนวดนี่ล่ะพี่น้อง จั่งว่าได้ลุก ได้ไปมาทำบุญ คือว่าเฮานวดเพิ่น เฮาทำงานด้วยใจพี่น้อง เฮาทำงานด้วยใจ ใส่ใจ ใส่ใจให้เพิ่น เฮาก็ตอบแทนเพิ่นด้วยการนวด นวดที่ดี เฮานวดถืกใจเพิ่น เพิ่นก็ให้ทิปหลายเด้ ผู้ลางคนให้เป็นพันพี่น้อง ผู้ลางคนส่วนมากเพิ่นให้ คนให้น่ะ 200 300 400 500 1,000 เพิ่นให้ ผู้เพิ่นรู้ตนเฮาให้เป็นพันเลย เพราะว่าเพิ่นก็ถามว่ามาเป็นหมอนวดเนี่ย เป็นจั่งใด เงินดีบ่ เฮาก็บอกว่าเงินบ่ดีดอก อาศัยว่าเฮาได้กินทิป ทิปนี่ก็คือค่าครูของเฮานี่ล่ะ เพิ่นซื้อค่าชั่วโมงขึ้นมาแล้วเฮานวด นวดถูกใจเฮาก็ได้ค่าชั่วโมงละ เฮาก็นวดถูกใจเพิ่น เพิ่นก็ให้ทิปหลาย เฮาสิบ่เรียกว่าค่าครู 100 200 มันก็บ่แม่น ตามหลักแล้วค่าครูที่เฮาคิดมันก็ต้อง 100 200 อยู่แล้วพี่น้อง 199 จั่งซี้ แต่ว่าเฮาก็บ่คิด คือว่าคันเฮานวดดีใส่ใจเพิ่น เพิ่นก็ให้หลาย ผู้เพิ่นปวดแขนปวดขามา เฮานวดให้เพิ่นหาย เพิ่นก็ตอบแทนเฮาหลาย เพิ่นก็ให้ทิปเฮาหลาย นี่ล่ะ ก็พออยู่ได้กับทิปนี่ล่ะ มันได้มื้อหนึ่งคันได้ ห่าลางมื้อก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ห่าลางมื้อน้อยนักน้อยหนาสิบ่ได้ทิป น้อย คือส่วนมากนวดลงมานี่ ขี้หมูขี้หมาได้ 100 รอบหนึ่ง คันสองรอบ ห่าลางเทื่อรอบหนึ่งได้ 100 ห่าลางเทื่อรอบหนึ่งได้ 300 ก็มี 400 ก็มี ห่าลางเทื่อบ่ต่ำจาก 400 ทิป 400 500 มื้อหนึ่งก็ต้องได้จั่งซี้นะ มันก็พอได้กินได้ใช้ นี่แหละ แต่ว่าได้เก็บบ่ บ่ได้เก็บดอกพี่น้อง คือได้กิน ได้กิน ก็มีรถเก่าๆ คันหนึ่งก็เติมแก๊สเอา ก็พอได้เติมแก๊ส แล่นไปแล่นมากับลูกสองคน มีรถเก่าๆ คันหนึ่งพอได้ลากผัวไปโรงบาลพี่น้อง นี่ล่ะชีวิต ทุกมื้อนี้มันเป็นโควิด โควิดนี่ ได้ลูกค้ามื้อละคนสองคนก็ถือว่าดี ค่าชั่วโมงเฮาได้ 100 กว่าบาท แล้วก็อาศัยว่าทิปคันเป็นลูกค้าเฮา 300 200 400 มันได้ มันก็พออยู่ได้พี่น้อง พอได้กินมื้อนั้น นี่ก็คือการอยู่รอดของหมอนวด ที่มาทุกมื้อก็ว่าอาศัย 5 อาศัย 10 พี่น้องเอ้ย อาจสิรวยบ่ บ่รวยดอกจ้า เงินเก็บบ่มีเงินเก็บดอกจ้า เพราะว่าทำกิน ตอนที่แม่อยู่ก็อาศัยว่า ตอนที่เฮาหาได้ตอนแรกๆ มาเป็นหมอนวดใหม่ๆ ก็พอมีเงินก็ส่งให้เพิ่นตลอด 2,000 3,000 2,000 3,000 ตลอด 1,000 2,000 จั่งซี้ คันเฮาบ่มี พอหลังๆ มาก็ 1,000 2,000 2 เดือน 1,000 2 เดือน 2 เดือน 1,000 3 เดือน 1,000 มันบ่มีพี่น้อง เพราะมันพอลูกค้ามันน้อยลง พอหลังๆ มาลูกค้าน้อยลง เฮาก็ส่งน้อยลง แต่ว่าคันเฮาบ่ได้ส่งเดือนนี้ เดือนหน้าเฮาก็ทบให้เพิ่น พอจะส่งอีก 2-3 เดือน เฮาก็ส่งให้ 2,000 3,000 จั่งซี้พี่น้อง ส่งให้เรื่อยล่ะ แต่ว่าลืมบ่ บ่ลืมดอกบุญคุณพ่อแม่ คือว่ามันมีน้อยเฮาก็ให้น้อย แต่ว่าหาบ่ให้เลยก็บ่ได้ แต่ว่าเดือนคันบ่ให้เลยคือบ่พอใช้เลย คือบ่ได้ส่งค่ะ นี่ล่ะคือช่วงว่า เพราะว่าช่วงที่มันบูมๆ แถวนวดมันบูม พอเฮามีเงินเฮาก็ไปลงทุนกับหมู่ ไปลงทุนกับหมู่กะว่าสิได้เงินได้ทองมา ได้ลงทุนเพื่อลูก ว่าสิสร้างฐานะการเงินไว้ถ้าลูก ไปลงทุน เอาเล่นแท็กซี่เล่นแท็กซี่บ่รุ่งมาลงทุนอีก ลงทุนเงินมันบ่มีเงินก้อนลงทุนดอกพี่น้องเพราะว่าเราหาได้ลงไปหาได้ลงไปแต่ว่าใช้เป็นเงินมันเป็นเงินหลายแสน ไปไปมาเราลงทุนไปหลายแสนทั้งรถทั้งหยังก็เป็นล้านพี่น้องเป็นล้าน มันก็เลยไปหมดอยู่หั้นแล้วบ่มีเงินแสนบ่มีเงินที่มาติดบัญชีทุกมื้อนี้ก็อาศัยว่า หากินไปมื้อๆหนึ่งอายุหลายแล้ว ว่า เป็นต่อมน้ำซินเจ้าของป่วยดู๋ทำงานอาทิตย์หนึ่งทำงานอาทิตย์นี้ป่วยหยุด2 อาทิตย์จั่งซี้พี่น้องมันเป็นมาตลอดเป็นมาตลอด10 กว่าปีพี่น้อง10 กว่าปีมันก็เลยกลายเป็นว่าเราบ่มีเงินเก็บ ช่วงที่ผัวบ่ป่วยเราก็บ่มีเงินเก็บเพราะหนึ่งเราไปลงทุนสองเราป่วยดู๋ พอเราเลิกลงทุนหมดเงินที่ลงทุนแล้วเราก็บ่ลงทุนพอเราเลิกลงทุนต่างคนต่างแยกกันไปกับ หุ้นส่วนก็แยกกันไปพอแยกกันไปแล้วปุ๊บ เราก็มาเริ่มสิเก็บเงินพอเราสิเก็บเงินอ้าว รถที่ได้มามันก็เสียไหนรถเสียไหนงานก็บ่มีไหนที่ได้เงินน้อยไหนตัวเองที่ป่วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราบ่มีเงินเก็บตรงนั้นนะพี่น้อง ก็ พี่น้อง เดี๋ยวก็ว่า ก็ นี่ล่ะคือชีวิตของหมอนวดที่อยู่ทุกมื้อนี้ ก็ ขออันนี้คลิปนี้มันยาวจัดแล้วทุกหนึ่งขอบคุณ กับการติดตามพี่น้องที่ให้การติดตามแม่อำพรพันอึด ช่องคุณแม่อำพรพันอึด Channel นี่แหละจ้ะเพราะว่า อันมีคลิปใหม่ๆสิมาอัปเดตให้พี่น้อง ฟัง ก็ขอฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่อำพรพันอึดแหน่เด้อจ้า ขอความกำลังแรงใจให้พี่น้อง กดติดตามซอยคุณแม่อำพรพันอึดผู้ที่กำลังที่สู้ชีวิต ที่กำลังตอนนี้ ลำบากหลายจ้ะก็เลย ต้องมาเฮ็ดคลิปออกให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อคือโทรศัพท์มันก็บ่ค่อยดีดอกพี่น้องก็อัดโดนก็บ่ได้ค่ะคลิปนี้ก็สิยาวเกินไปแล้วขอฝาก พี่น้องกดติดตามแหน่เด้อจ้าแล้วก็ พบกันคลิปใหม่ มีคลิปใหม่ๆสิมาให้พี่น้อง ติดตามอีก ถ้าเบิ่งกดอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆมันก็สิเด้งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้กำลังแรงใจขอบคุณหลายๆขอบคุณขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจที่ให้ ที่กดติดตามให้คุณแม่อำพรพันอึดขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขใน วิถีขึ้นปีใหม่ วิถีขึ้นปีใหม่ปีใหม่สงกรานต์ของเมืองไทยเฮาก็ขอให้พี่น้องทุกคน อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ ผู้เฒ่าก็ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ขอให้ลูกหลานแหน่เด้อ สาธุ ก็ขอให้ลูกหลานเกิดมาเป็นเยาวชนที่เป็นเยาวชนของชาติ รักชาติและรักศาสนา เป็นลูกหลานที่กตัญญูกตเวทีกับพ่อกับแม่กับปู่ย่าตายายเด้อจ้ะ ทุกคน ทุกคนเกิดมาเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามคุณแม่อำพรพันธุ์อึด อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ